อาจารย์วีระ
จ๋า
ไปไหนคะเนี่ย
เออไปหมู่บ้านอะไรนะ Snow Village
เดินไป
Snow Village ยังไม่ไปก็ Snow อยู่
เนี่ยเดินลุย snow
เนี่ยเดินไปเนี่ยเพราะว่า
ไปอีกไกลไหมคะอาจารย์
นิดเดียวครับนิดเดียว
ไหนขอดู snow หน่อยสิอาจารย์หันมาหน่อย เป็นไงมั่ง
โอ้โห ที่เอ่อคีรอฟนี่ ภูมิอะไรนะภูมิประเทศประหลาดมาก นะเป็นภูเขา เป็นภูเขาล้อมรอบเลย
ตรงไหนคะอาจารย์
อยู่ทางล่างใต้เมืองมังมาประมาณสักร้อย ห้าสิบกิโล ก็ที่นี่ก็จะเป็นเมืองพวกอุตสาหกรรมเหมืองแร่ นะแล้วก็เป็นพวก พวกเกี่ยวกับไอ้เกี่ยวกับปุ๋ยอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ เมืองนี้ก็ เป็นเมืองบุกเบิกอ่ะนะจริงๆก็คือหลัง หลังจาก หลังจากคอมมิวนิสต์เป็นสังคมนิยมนะ คนที่มาพัฒนาแถวเนี้ย คือเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์ประจำนครเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กหรือว่า เลนินกราดนะ เขาก็เลยตั้งชื่อเมืองตามชื่อแกเป็นผู้บุกเบิกไอ้นี่เป็นมือขวาของ เลนิน แต่ถูกสตาลิน จัดการ <laughs>